อาลัยคุณปู่ แด่คุณปู่ผู้ใจดี ปู่ของฉันใจดีกว่าที่คิด หลานทำผิดอภัยให้ไม่โมโห เลี้ยงลูกหลานตั้งแต่เล็กจนโต เป็นห่วงโซ่ข้อกลางระหว่างกัน ปู่จึงเป็นแบบอย่างทางชีวิต เป็นมิ่งมิตรจริงแท้ไม่แปรผัน ดูแลลูกหลานเป็นสุขทุกคืนวัน สุดจะบรรยายครบจบพระคุณ กับเพื่อนพ้องน้องพี่มีก็ให้ มีน้ำใจโอบเอื้อคอยเกื้อหนุน กับวัดวาศาสนาเนื้อนาบุญ คอยค้ำจุนปฏิบัติด้วยศรัทธา มาบัดนี้ปู่ล่วงลับดับขันธ์แล้ว เหมือนดวงแก้วส่องสว่างกลางเวหา ลอยละล่องออกไปไกลสุดตา สุดจะคว้าไขว่ถึงดึงกลับคืน เหลือเพียงหยดน้ำตาอาลัยรัก เอ่อล้นจากหัวใจไร้แรงฝืน คิดถึงปู่อยู่เสมอทุกวันคืน ลืมตาตื่นโหยหาด้วยอาลัย จึงกราบก้มประนมนึกอธิษฐาน ดวงวิญญาณของปู่อยู่แห่งไหน โปรดรับรู้ว่าลูกหลานรักอาลัย น้อมกายใจส่งกุศลผลแห่งบุญ ถ้าปู่ทุกข์ขอให้พ้นไปจากทุกข์ ได้ถึงสุขปรีเปรมเกษมสุน มีสุขแล้วสุขเต็มที่ทวีคูณ แสนอบอุ่นในภพใหม่ดังใจเทอญ ด้วยความรักและอาลัยยิ่งจากลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคน